มีคนลองดีกับอธิปไตยของประเทศไทยครับ แต่ผลลัพธ์ที่ได้อาจจะไม่ถูกใจเขาสักเท่าไหร่ เรื่องด่วนล่าสุดจากชายแดนภูมะเขือ ที่ทหารไทยของเราตอบกับการรุกล้ำอย่างสมศักดิ์ศรี จนไม่แค่ผลักดันฝ่ายตรงข้ามกลับไปได้ แต่ยังเข้ายึดของกลางได้คาหนังคาเขา เป็นคลังอาวุธที่เตรียมไว้พร้อมรบเลยทีเดียว ปฏิบัติการครั้งนี้มันสะใจยังไง แล้วมันบอกอะไรเราได้บ้าง เดี๋ยวผมจะย่อยให้ฟังแบบเข้าใจง่าย ๆ เลยครับ เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะครับ พื้นที่เกิดเหตุเนี่ยคือบริเวณที่เรียกว่าฐานปฏิบัติการภูมะเขือ ในพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับ มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์สูงมากๆเลยทีเดียว พูดให้เห็นภาพก็คือ มันเหมือนกับเป็นป้อมปราการทางธรรมชาติ ใครคุมพื้นที่สูงตรงนี้ได้ ก็จะได้เปรียบในการมองเห็นสถานการณ์โดยรอบได้ทั้งหมด เหมือนมีตาเทพเลยแหละครับ ดังนั้น พื้นที่บริเวณนี้จึงมีความละเอียดอ่อน แล้วก็มีสถานการณ์ตึงเครียดเป็นระยะระยะมาโดยตลอดนั่นเอง ทีนี้ในวันเกิดเหตุเนี่ยนะครับ หน่วยทหารพรานของเรา เขาก็ปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนตามวงรอบของเขาเป็นปกติเลย ไม่ได้มีอะไรพิเศษ ไม่ได้เป็นการตั้งใจจะไปหาเรื่องใครเลยแม้แต่น้อย แต่แล้วหึสายตาของเจ้าหน้าที่เราก็ไปสะดุดเข้ากับความเคลื่อนไหวที่มันผิดปกติ ผิดที่ผิดทางอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ สิ่งที่ทหารเราไปเจอเนี่ยไม่ใช่สัตว์ป่า ไม่ใช่ชาวบ้านที่หลงทางเข้ามานะครับ แต่เป็นทหารของประเทศกัมพูชาครับผม และไม่ใช่แค่คนสองคน แต่เป็นหน่วยรบที่ชื่อว่า บี เอช คิว ซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่าเป็นหน่วยปฏิบัติการหน่วยหนึ่งของเขาเลยทีเดียว ที่มันน่าตกใจและยอมรับไม่ได้เลยก็คือ พวกเขาไม่ได้แค่เดินเฉียดเฉียดอยู่ริมชายแดนนะครับ จากรายงานของกองทัพภาคที่สองที่ยืนยันออกมาอย่างเป็นทางการเนี่ยระบุชัดเจนเลยว่า ทหารกัมพูชากลุ่มนี้ล้ำเข้ามาในแผ่นดินไทยลึกถึง หนึ่งร้อย เมตรเลยทีเดียวครับ หนึ่งร้อย เมตร พี่น้องครับ ระยะ หนึ่งร้อย เมตร ในพื้นที่ปฏิบัติการทางทหารเนี่ยมันไม่ใช่ระยะที่เรียกว่าการเดินหลงทางแล้วนะครับ มันคือระยะที่สามารถตั้งใจเข้ามาเพื่อดักซุ่ม หรือปฏิบัติการอะไรบางอย่างได้สบายๆเลย มันคือการจงใจรุกล้ำอธิปไตยของเราแบบซึ่งซึ่งหน้า และเป็นการท้าทายกันอย่างชัดเจนที่สุดเลยนั่นเอง ทีนี้พอเจอจะจะแบบนี้ ทหารของเราทำยังไงต่อ หลายคนอาจจะถามว่าเราเปิดฉากยิงถล่มเลยหรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียวครับ และนี่คือความเป็นมืออาชีพของกองทัพไทยครับ เราไม่ได้เป็นฝ่ายรุกนานใครก่อน เราปฏิบัติตามกฎการปะทะอย่างเคร่งครัดเสมอ มีการส่งสัญญาณเตือนตามขั้นตอนปฏิบัติสากล แต่เมื่อฝ่ายตรงข้ามไม่มีทีท่าว่าจะถอย แถมยังมีลักษณะเหมือนพยายามจะหาที่กำบังเพื่อดักซุ่มโจมตีกลับอีกด้วย นาทีนั้นเองครับ ที่ทหารไทยของเราจำเป็นต้องตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้อง นั่นก็คือการยิงเพื่อป้องกันตัว และเพื่อปกป้องทุกตารางนิ้วของแผ่นดินไทยเอาไว้ แล้วผลเป็นยังไงรู้ไหมครับ ปรากฏว่าทหารกัมพูชาสองสามนายนั้น เมื่อเจอการตอบโต้อย่างหนักแน่นและจริงจังของฝ่ายเรา ก็วิ่งหนีกลับเข้าไปในฝั่งของตัวเองแทบไม่ทันเลยทีเดียวครับ <laughs> พูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ แตกพ่ายไม่เป็นท่ากลับไปนั่นเองครับ นี่คือการตอบสนองที่เด็ดขาดและสมศักดิ์ศรีที่สุด เราไม่ได้ปล่อยให้ใครหน้าไหน มาเดินลอยหน้าลอยตาอยู่ในบ้านของเราได้อย่างสบายใจแน่ ๆ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะชัยชนะจากการปะทะในยุคแรกเนี่ย มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเท่านั้นเองครับ เพราะสิ่งที่ทหารเราไปเจอ หลังจากที่เข้าเคลียร์พื้นที่ตรงจุดที่ทหารเขมรเคยซุ่มอยู่เนี่ย มันคือสิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่า และเป็นหลักฐานที่บ่งเจตนาอันไม่เป็นมิตรของพวกเขาได้อย่างชัดเจนที่สุดเลยครับ ของสิ่งนั้นมันถูกซุกซ่อนเอาไว้รอวันใช้งาน แล้วมันก็คือสิ่งที่ผมเรียกว่า คลังแสงนั่นเองครับ แล้วในคลังแสงเคลื่อนที่นี่มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อเลยครับ บอกได้คำเดียวเลยว่า ถ้าของพวกนี้มันได้ถูกใช้งานขึ้นมาจริง ๆ เรื่องมันจะบานปลายไปกว่านี้เยอะมากๆเลยครับ
หลังจากที่สถานการณ์เบื้องต้นสงบลงนะครับ ทหารของเราก็เข้าเคลียร์พื้นที่ทันที ตามหลักยุทธวิธีครับ เพื่อตรวจสอบให้แน่ใจว่าจะไม่มีอันตรายอะไรหลงเหลืออยู่ หรือไม่มีผู้บาดเจ็บล้มตายในพื้นที่ และวินาทีนั้นเองครับ ที่เราได้เจอกับแจ็คพอตชิ้นใหญ่ ที่มันยืนยันทุกข้อสงสัยของเราได้อย่างหมดจดเลยทีเดียว มันคือสิ่งที่ซุกซ่อนอยู่ในพงหญ้าข้างทาง ถูกอำพรางเอาไว้อย่างดี ถ้าไม่สังเกตนี่แทบมองไม่เห็นเลยนะครับ ของที่ว่านี้ไม่ใช่เสบียง ไม่ใช่เครื่องยังชีพ แต่มันคืออาวุธสงครามที่พร้อมใช้งานได้ทันทีเลยครับ ผมขออนุญาตเปิดลิสต์ของกลางให้พี่น้องคนไทยได้รับทราบไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ว่าเราเจอกับอะไรบ้าง อย่างแรกเลยที่เจอแล้วน่ากลัวที่สุดก็คือ ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ประเภท พี เอ็ม เอ็น สอง ครับผม ชื่อนี้หลายคนอาจจะไม่คุ้นหูนะครับ ผมจะอธิบายง่ายๆอย่างนี้ครับว่ามันคือกับดักมรณะดีๆ นี่เอง มันเป็นระเบิดที่ถูกออกแบบมาเพื่อสังหารหรือทำให้คนบาดเจ็บสาหัสโดยเฉพาะ ไม่ใช่ระเบิดสำหรับทำลายรถถังหรือยานเกราะนะครับ เป้าหมายของมันคือชีวิตคนเท่านั้นเลยครับ และการนำมาวางดักซุ่มเอาไว้ในพื้นที่แบบนี้ มันมีเจตนาเดียวเท่านั้นครับ คือดักทำร้ายเจ้าหน้าที่ของเราที่เดินลาดตระเวน มันคือการกระทำที่ขี้ขลาดและโหดร้ายมากๆเลยครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ อย่างที่สองที่เราเจอก็คือลูกระเบิดคอ หรือที่เรียกกันว่าลูกระเบิดสำหรับเครื่องยิงลูกระเบิดนั่นเองครับ อาวุธชนิดนี้เนี่ยมันไม่ได้มีไว้สำหรับการป้องกันตัวในระยะประชิดนะครับ แต่มันมีไว้สำหรับยิงโจมตีใส่เป้าหมายในระยะไกล เพื่อสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเลยทีเดียว การที่เขาเตรียมเจ้านี่มาด้วย มันก็บอกเราในในแล้วครับว่า แผนของเขาเนี่ยมันใหญ่กว่าแค่การเดินเข้ามาอย่างเชิงธรรมดาธรรมดาแน่นอน และอย่างสุดท้ายที่เจอ แม้จะดูเป็นของบ้านๆนะครับ แต่มันสะท้อนเจตนาที่ไม่เป็นมิตรได้อย่างชัดเจนมากๆ นั่นก็คือตะปูเรือใบจำนวนมากครับผม ใช่ครับ ตะปูเรือใบที่เราเห็นกันตามข่าวนั่นแหละครับ ของสิ่งนี้มันไม่ได้มีอานุภาพสังหารร้ายแรงอะไรก็จริง แต่มันมีไว้เพื่อก่อกวน สกัดกั้น และสร้างความเจ็บปวดให้กำลังพลของเราทำให้การเคลื่อนที่ทำได้ช้าลง เปิดโอกาสให้ถูกซุ่มโจมตีได้ง่ายขึ้นไปอีก พูดง่ายๆก็คือ มันคือการกระทำที่จงใจสร้างปัญหาให้ฝ่ายเราอย่างชัดเจนที่สุดเลยครับ ทีนี้พอเราเอาหลักฐานทั้ง สาม อย่างนี้มารวมกันนะครับ ทั้งทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ลูกระเบิดคอ และตะปูเรือใบ มันทำให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเลยครับว่า การรุกล้ำในครั้งนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่การหลงเข้ามา แต่มันคือการปฏิบัติการที่ผ่านการวางแผนมาอย่างดี และมีเป้าหมายเพื่อสร้างความปั่นป่วน หรืออาจจะถึงขั้นดักซุ่มโจมตีเจ้าหน้าที่ของไทยเราเลยนั่นเองครับ ของกลางทั้งหมดที่ยึดได้คาหนังคาเขาในแผ่นดินของเรานี่แหละครับ คือหลักฐานมัดตัวชั้นดี ที่พวกเขาจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้เลยแม้แต่น้อย คำถามสำคัญที่คนไทยทั้งประเทศอยากรู้มากที่สุดตอนนี้ก็คือว่า แล้วเขาทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรกันแน่ การกระทำที่มันเสี่ยงต่อการปะทะใหญ่โตขนาดนี้ มันมีเหตุผลอะไรอยู่เบื้องหลังกันใช่ไหมครับ ในมุมมองของผมนะครับ ผมวิเคราะห์ออกมาได้เป็น สองสาม ประเด็นหลักๆ เลยครับ ประเด็นแรกเลย คือนี่เป็นการลองเชิงครับ เป็นการหยั่งเชิงท่าทีของกองทัพไทยในยุคปัจจุบัน ว่าเราจะมีการตอบสนองที่แข็งกร้าวแค่ไหน จะทำเป็นหูไปนาเอาตาไปไร่ หรือจะตอบโต้อย่างทันควัน ซึ่งผลลัพธ์ก็ปรากฏออกมาแล้วนะครับ ว่ากองทัพไทยเราไม่ได้นิ่งเฉย และพร้อมตอบกลับอย่างสมศักดิ์ศรีทันทีที่ถูกคุกคามครับ ประเด็นที่สองซึ่งสำคัญมากๆเลย ก็คือมันคือการจงใจละเมิดข้อตกลงหยุดยิง และข้อตกลงด้านมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเนี่ยเป็นสิ่งที่ประชาคมโลกเขารับไม่ได้และประณามมาโดยตลอด การกระทำแบบนี้มันไม่ต่างอะไรกับการส่งสัญญาณว่า พวกเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับข้อตกลงที่มีอยู่แม้แต่น้อยเลยครับ แล้วท่าทีของฝ่ายไทยเราเป็นอย่างไรต่อ หลังจากเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ขึ้น เรื่องนี้ก็ยิ่งน่าสนใจเข้าไปอีกครับ เพราะการตอบสนองของเราไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในระดับปฏิบัติการในพื้นที่เท่านั้น แต่มันคือการตอบสนองในระดับนโยบายจากผู้บังคับบัญชาสูงสุดเลยทีเดียวครับ เพราะหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ได้ไม่นาน ท่านผู้บัญชาการทหารบก หรือผบ.ทบ.พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ได้เดินทางลงพื้นที่ฐานปฏิบัติการภูมะเขือด้วยตัวของท่านเองเลยครับ การที่ผู้นำสูงสุดของกองทัพบก ต้องสละเวลาลงมาดูพื้นที่การเผชิญหน้าด้วยตัวเองเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องปกติธรรมดาแม้แต่น้อย มันคือการส่งสารที่ชัดเจนและทรงพลังที่สุดไปยังฝ่ายตรงข้ามว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก และกองทัพไทยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ในระดับสูงสุด มันคือการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่า เราพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องอธิปไตยของเรา และผู้บังคับบัญชาทุกคน ยืนอยู่เคียงข้างกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในภาคสนามเสมอ แล้วเมื่อท่านผบ.ทบ.ลงไปถึงพื้นที่ ท่านก็ได้ให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็งนะครับ พร้อมกับกำชับแนวทางการปฏิบัติที่สำคัญมากๆเอาไว้ด้วย ท่านบอกว่าขอให้กำลังพลทุกนาย ใช้ความระมัดระวังในการปฏิบัติภารกิจ มีวินัย และที่สำคัญคือให้อดทนอดกลั้นต่อสถานการณ์การเผชิญหน้า แต่ในขณะเดียวกันก็ให้พร้อมตอบโต้ทันทีเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ นี่คือภาวะผู้นำที่สุขุมเยือกเย็น แต่แฝงไปด้วยความเด็ดขาดอย่างแท้จริงครับ คือเราจะไม่เป็นฝ่ายเริ่มก่อน แต่ถ้าใครล้ำเส้นเข้ามา เราก็พร้อมจะปกป้องบ้านของเราอย่างเต็มที่เช่นกันครับ ดังนั้นบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ปฏิบัติการที่ภูมะเขือในครั้งนี้เนี่ย มันได้แสดงให้เราคนไทยได้เห็นถึงศักยภาพ ความพร้อม และความเป็นมืออาชีพของทหารไทยอย่างเต็มสองตาเลยครับ เราแสดงให้เห็นว่าเราไม่ใช่ฝ่ายที่จะไปรุกรานใคร แต่เมื่อไรก็ตามที่อธิปไตยของเราถูกล่วงละเมิด เราก็พร้อมจะปกป้องอย่างมีประสิทธิภาพและเด็ดขาดเช่นกัน หลักฐานคลังแสงที่เรายึดมาได้เนี่ย มันคือสิ่งที่มัดตัวฝ่ายตรงข้ามจนดิ้นไม่หลุด และการลงพื้นที่ของท่านผบ.ทบ.ด้วยตัวของท่านเอง ก็เปรียบเสมือนกับการตอกย้ำจุดยืนของประเทศไทย ให้ดังไปถึงฝั่งตรงข้ามว่า แผ่นดินไทยทุกตารางนิ้วมีเจ้าของ และเราจะไม่ยอมให้ใครมาหยามเกียรติภูมิของชาติได้อย่างแน่นอน